หลวงพี่ นิมนต์เจ้าค่ะ
เออ
นิมนต์เจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีแม่ตลาดไทยมา งานศพยายคอยด้วยนะ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะหลวงพี่หลวง
อะไรไว้คิด
นิมนต์พระนะพี่
เออพระไง
อีฉันนิมนต์พระนะเจ้าค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพระ
นี่ของไปรีมงผมมาจาก วักเล็กไล่ยี่
นี่ฉันไม่ได้ให้มาสวดกงเต็กนะคะ
ก็ไม่ได้มาส่งกงเต็กไง
ยายคอยตาย ไม่มีพระเหรอเจ้าคะ
เอาพระที่นิมนต์ไว้อะเขามานิมนต์ชักต่อ
อ้าวแล้วพระองค์นั้นไปไหนเจ้าคะ
หมอปลาจับไปแล้ว
<laughs> โถ หมอปลาก็ขยันจับเนอะพระจะหมดประเทศแล้วนะ
เปิดกุฏิไปสีกานั่งอยู่
เขามาสักยันต์หรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะมาสักยังแหละ
จ้า
เห็นมีเข็มอยู่เล่มหนึ่ง
โอ้เข็มหยัดไหมเจ้าคะ
ก็เท่าประมาณข้อมือ
อุ้ยแล้วมันยาวไหมเจ้าคะ
ก็พอประมาณประมาณเจ็ดนิ้ว
เข็มสีอะไรเจ้าคะ
มึงไปหาหมอปลาไป ถามซอกแซกเลยอีสัตว์
หลวงพี่
กูจะไปรู้แม่มึงเหรอกูไม่ได้อยู่กับเขา
แล้วแล้วจะทำศพยายคอยได้เหรอเจ้าคะ
วังนี้ผมมา
เจ้าค่ะ
ตั้งใจมาทำพิธีเพราะเยหอคอยนี่ตายโหงนะ
ยายคอยตายโหง
ถูกไหม
ถูกค่ะ
มันต้องเป็นพิธีสะกกวิญญาณ
เจ้าค่ะ
ช้างนี่ก็พาเพื่อนมาจากประเทศจีนเลย
โอ้ยมีเพื่อนมาด้วย
ใช่ เดี๋ยวจะต้องถามเพื่อนก่อนว่าแถวนี้มีวิญญาณหรือเปล่า
เชิญเจ้าค่ะ
ไอ้คอร์ด ไอ้คอร์ด แม่คอยตายแล้วไอ้คอร์ด
อะไรนะ
แม่คอยตายแล้ว
คอย
เมื่อเจ้า
อ้าว
อ้าว
ขอดรู้ความจริง
คอย
เออ
อ้าว
ไอ้คอร์ดแม่คอยตาย
ว่ายายคอยตายแล้ว
เห็นร่างการดา
อ้าว
น้ำตาฉลน
ไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย
หลวง แล้วไหนบอกเป็นพระจีนนะเจ้าค่ะ
ใครวะ นี่นี่กูเป็นใคร
เป็นพระจีน
ไอ้เหี้ยไปอำหมอปลาผีเข้าสิงแล้วกู
<laughs> ไม่ใช่เจ้าค่ะเป็นพระจีน
เป็นพระจริงไง
แล้วใครเจ้าคะ
อันนี้พูดพูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้แล้วพูดจีนล่ะ
ไม่รู้เรื่อง พูดจริงนี่ชัดเลย
ชัดเลย
แต่เวลาคุยกับเขานี่คุยภาษาไทยไม่ได้ต้องคุยภาษาจีนเท่านั้น
อ่ะงั้นเชิญจ้ะ
เที่ยวอ่ะกูตุยสิงตุยเหล่าโก้ยห้อยเตี๋ยเกาหลีเดียสวัสดี
ซาบตุยาบะชีย
เขาว่าไงเจ้าคะ
เขาบอก ณที่นี้มีวิญญาณที่มีความห่วงใหญ่
ไม่ชาไม่ชา
ไม่ใช่นะคะ
ปีต้ากุยได้ติ่งหนูหวะ
แซบตัวจะไปหายเลย
เขาบอกว่าดวงวิญญาณที่อยู่ใน
เขาว่าไงเจ้าคะ
ไม่ใช่
ละแวก
แส
พี่ตัวโกโต
บ แสบตูดยังไม่หายเลย ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าแสบตูกยังไม่หายเลย
อ้าวเขาไปทำอะไรมาเจ้าค่ะหลวงพี่
เมื่อกี้ไปทำพิธีผีตายโหง
เจ้าค่ะ
ผีเด้งขึ้นมาเอาเทียงซิ่มตูกเขา
ว้ายตายแล้วน่าสงสารในเทแอลกอฮอล์ฉีดตูดไหมเจ้าคะ
อย่ามายุ่งอยู่เฉยๆหรือเป็นของจริงเหรอ
ไม่ใช่เจ้าค่ะก็
ดังแล้วไม่ขำด้วย
จะเอาแอลกอฮอล์ฉีกตูกฉีกนู่นฉีกนี่อีเหี้ยฉีกไปเรื่อยเปื่อย
ก็
เออ
ใส่ตัววะกุ้ยถือ
ก่อนเข้าบ้าน
กุ้ยเหรอ
กุ้ยเหล่เถกุ้ยตังหวากุ้ยเหล่เทงหรอวะกุ้ยกุ้ยสัตว์
กุ้ยเด็กอะ ทิ้งนั่ง ถงทิ้งนั่งถงทิ้งนั่งถึงนั่งคึงได้ถึงถึงได้จึงถึงได้จุงพงนังคังนังชิงนั่ง
อ่ะ
ถึงชิงนั่ง
ฉีกไอ้เหี้ยนี่เลย
กูกำลังสนุกเลย
ถามว่ากูสนุกกับมึงไหมสวยสิ
อ่ะ เชิญเข้าได้เลยเจ้าค่ะ
กูเจอกันแล้วครับอ่ะ
กุ้ยดี
กูเจอกันนะ
กุ้ยเหล่เสาตัวกุ้ยถึงกุ้ยถาวะเด้ดิ
กูตอนไหนนะ
เขาบอกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
กุ้ยเสาไว้กุ้ยถามเว
เอาสักทีได้ไอ้เหี้ย กูก็ต้องมาแปลให้มึง ไม่ใช่มึงมาแปลให้กู
กุ้ยเสร็จได้ไหม
กูจะกันอะไรกัน
กุ้ยจะถา
การโควิดหน่อยเจ้าค่ะการ
เชียร์
โอ้ได้เลยอันนี้ฉีกอะไร
โควิด ฉีดการโควิดเจ้าค่ะ
อ๋อ ฉีกกังโควิดนะเป่งลงเป่งนี่นี่ฉีกหายไหม
ค่ะ
ขอโทษที่ถามแล้วกัน ไม่ได้คิดว่าจะไปจี้ปมอะไร
สวัสดีครับหลวงจีน
เอาสว่างลี
แม่ขอ
นี่อาขุงนี่
เป็น ลูกเขย วันนี้ลูกเขย
ไม่ต้องเสียอกเสียใจชีวิตของเรามีสมหวังแล้วก็มีผิดหวัง
ครับ
วังนี้แม่ยายตายแล้ว
ปักฉิงอ่ะ
แต่เมียก็ยังไม่มา
ครับ
ใคร
เองต้องทำใจนะ
ครับ
อย่าคิดมาก
ครับ
ระหว่างรอ
อะไรนะ
ผู้หญิงคงนั้นกลับมา
เป่งเป่งหนังนะ
เอง จะต้องรู้ว่า
เป่งเลย
มันควรว่าจะทำไอ้เหี้ยยังไงดี
หาหาของหาไม่เจอ
ใครเอาไม้กูไปซ่อง ไปนั่งเฉยๆสิไปนั่งเฉยๆ
มึง
ขยันชวนคงนุ่งคงนี่คุย
เขาเป็นใครเจ้าค่ะเขาชวนคุยไปทั่วเลยอ่ะเขาเหมือน
วังนี้
เหรอ
เขาเหมือนรู้จักอ่ะ
คือ
เขาเป็นคงอัธยาศัยดี
ขอโทษนะครับที่ให้ไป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 นิมนต์มาเนี่ย
อ๋อ
สั่งให้ทำรูปแม่คล้อยมาด้วยได้ทำมาหรือเปล่าครับ
ว่าทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าพระองค์นั้นบอกว่าให้แวะไปเอารูปมาแล้ว
ไปเอารูปมาแล้วใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับหลวงจีนครับ
ไปเอามาแล้ว หลวงจีนองค์นี้ก็เป็นคงไปเอามาให้
โอ้ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าที่รูปที่ล้างนี่ไม่เสก
ไม่เสร็จเหรอครับ
ปิ๊งได้แค่คอ
เอาแล้วทำยังไงอะครับ
หลวงจริงนี่เป็นนักวาดภาพเก่าที่ประเทศจีน กำแพงเมืองจริงนี่วาดรูปลายสวยนี่มือเขานะ
อ๋อ ที่รูปวาดมังกรนี่ลายเขาเลยเหรอครับ
นี่ลายมังกรเลย
อ๋อ
นี่เขาเลยว่ารูปเยคอยมาให้
ขอขอชมหน่อยครับ
อ่ะให้เขาดูซิ
ว้าย อ้าย อะไรคะ
อะไรอ่ะ
ยายคอยตอนไหนเนี่ย ไอ้บ้า
คือเพื่อนอัวเนี่ยนั่งทางในแล้วนิมิก เยคอยมาตื่นมาเขาเขาพูดเลยหลุยคุยจ๋าจิ๊กจุย ทางอีอะทางอีอะ
เนี่ยยายคอยยากอย่างนี้เลยเหรอเจ้าคะ
ใช่
น่าเกลียดมาก
เขามาบอกว่าให้ลูกหลานสู้ๆ
มียกสองนิ้วด้วย
มีสองนิ้ว
สู้สู้
อ่ะมาทำพิธีกัน
ขวยตีกุ้ยจังซิงหวาตุ้ยขัด
ไอ้อย่างผูกไอ้เหี้ย กูผูกไล่
เอาพูกไทยได้
กูผูกไทยเลย
เอาก็ไม่รู้ไง
มาสั่งตีสั่งตุ้ยพองอ่ะ
เอาเลือกทำทำพิธีเลย
เอาเลย
ต้องมาคงทำพิธี
อย่างนะ
ทั้งหมกทั้งมวงนะ
เดี๋ยวจะทำวิธีเชิงวิญญาณ
เชิง
เชิงวิญญาณออกมา
ให้วิญญาณออกจากร่างนะ
ให้วิญญาณอีค่อยนะออกจากร่างเลย
เพราะตรงนี้วิญญาณยังอยู่ในร่างอยู่
ทรงลังของลงตีส่งบังทองลังบังวังไทย
ให้สุยตุย
เอาวิญญาณออกมาหงวังจังละวิญญาณออกมา
เฮงโค สิงโก
อีค่อยออกมาเร็วไว
แข่งโท
อีค่อยออกมาเร็วไววิญญาณ
ซิลิปงตุงกิ้ว
วิ่งละส่งบ่
มันไปไม่ต่อ
กูเกลียดมึง ไม่ช่วยเฮียอะไร ไอ้จักประสังต้องตีอย่างเงี้ย แล้วก็
มาด้วยกันหรือเปล่าเจ้าคะ
มาเล่นกันแหละ
แต่ว่า
คุยอีกอย่างหนึ่งเล่นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อนัดกันอีกอย่างหนึ่ง
อ่าแล้วก็ลำบากกู
แล้วมึง
ไอ้เฮีย มาก็ไม่ช่วยเฮียหลงลี่หลงลี่อะไร มาประสังเฮียอะไรอ่ะ
เอาเพลงจริงมันต้องมีเสียงภาษาไง
ก็รู้ว่าประสังไอ้ก็ช่วยอะไรดิ
นี่ตึงหนังเกียร์นะตึงหนังเกียร์นี่
รู้ไปเล่งไปก็เงียบเล่งไปก็เงียบ
ไล่บอกของที่นี่ฮะ
ห่างไงเฮียกูเห็นแต่ละคงนั่งดูพวกกูอย่างดูคงบวกผีเลย ไอ้จักรบางคงนั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาใส่แมส
คณะมึงจะไปล็อกหรือเปล่าไอ้แน็กไอ้เหี้ย
ไปลอกแล้ว
ไปล็อกไง
สิงลิงกุยตังโก
ไม่ต้องเลยกูเชิงวิญญาณออกเลย
เชิงกอง
สาธุสาธุ
เฮ้ยสาธุได้ไงวะจริง
ไม่มี
ลงเลย
เป็นคนจีนนะ
คงจริงไม่มีสาธุ
ขอโทษ
ที่ไหนต้องเอาอะไรกำลับ แม่งหลังๆแม่งดื้อ
วังเยี่ย
เขา
วังเสีย ครับ วิ่งยัง โอ้โห
เป็นอะไรอ่ะ
แต่หลังหรือยัง
เพิ่งตายครับพระ
พึ่งตาย
ครับพระจีน
เจ้าค่ะ
ต่อต่อยหรือพึ่งต่อย
นี่ แหม
คงละมุก
คนละมุก
ไอ้เหี้ยแล้วก็บอกกูพูดไปเรื่อยมึงกับตัวดีเลย
มึงก็พากูลวง
ดี
ไอ้เชี่ย
หลวงพี่บอกมันหน่อยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปขึ้นมาให้
เจ้าค่ะ
เป็นไง
ตายนานแล้ว
เฮ้ย รู้เลยไงว่าตายนางแล้ว
อืกอยู่ที่เดียว อืดอยู่ที่เดียว
แสดงว่ามีโคงมาฉีดยาไว้ก่อนใช่ไหม
ฉีดฟอร์มาลินไปแล้วครับ
ฉีกมั้ย
ฉีดฟอร์มาลินไว้แล้วน่าไงว่าแล้วไง
ใช่ครับ
น่าจะถีกผิดที่น่าเลย
ฉีดเส้นเลือด
ทำไมอ่ะ
มีอึกอยู่ที่หนึ่ง
ที่ไหน
อย่าคอย
แสดงว่าขาเยคอยนี่โดงยาเข้าไปแล้วมันดันยาออกมา
หน้า อ๋ออะรู้ยาก สัง วิ่งยาง
สิงโตกิงสุย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไอ้เชี่ยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
คุยอะไรกันเจ้าคะ
อยู่ไอติมคนที่ไหน
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆคนอีสานครับไม่ได้คนอีสานมาเนี่ย
ผมเป็นจริงอีสัง เฮ้ยโฮ้ยโอ้ จัดเอ้ยจัด จัดเอ้ยจัด จัดเอ้ยจัดจัดไอ้เจ็ดเจ็ดแม่
แม่มึงสิ นี่ลือก็พาของอื่นสีเปสีป่าไปหมดแล้วทำไมไม่ท่องคาถาเอาที่ออกมา
มันเป็นคาถาวะ หรือไม่เกี่ยว
คาถามึงอะมีเรียกแม่มาด้วย
แล้ววิญวิญญาณออกมายังครับ
ไม่เกี่ยว ยัง
โอ้ยยังอีกครับ
กำลังจะเรียก ออกมา
ถอยหน่อย
ถอยมา ออกมาเลย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยออกมา เออ เออถอยมาถอยมานั่งแหละถอยมาเลยถอยมาชนหัวพ่อแม่งเลย เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ว่าทำไม่ได้คงที่ทำได้คือไอ้เฮียแน่
เอ้าแล้วไม่ทำตั้งนานล่ะ
ใช่แล้วคุณไม่ทำล่ะ
ผมว่าเป็นคงเริ่มพิธี
อ๋อ
อ๋อ
คงที่ทำพิธีจริงๆคืออาจารย์คงนี้ล่ะ
อ๋อ
อาจารย์คงเหรอเจ้าคะ
อย่ารักงามอึ่งนะมึงอ่ะอย่ารักงามอึ่ง รักแล้วก็แผ่วอีเหี้ย แล้วก็ไม่มาคุยมุกกับกูนี่ขณะกูคุยกันยังเล่นกันไม่รู้เรื่องเลย อีสัก นี่เนี่ยอาจารย์คงคงพ่อคงแม่มึงสิ มายืนเอ๋อเหี้ยเลย ครึ่งไปทำ ไอ้สัก เหนื่อยใจแล้วกูเพิ่งกูเริ่มเหนื่อยแล้วทุกวันเนี้ย
มึงเหนื่อยอะไร
กูเหนื่อยพวกมึง
แหม
ตัวกูจริงๆต้องเป็นตัวมึง อีเหี้ยตั้งแต่กูเข้ามาเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยมันบอกเข้ามาแล้วเหนื่อยบอกเข้าเข้ามาแล้วเหนื่อย
อะไร
มันบ่นหน้าพี่บอล
อ้าว นี่มึงกล้าบ่งเหนื่อยต่อหน้าหัวหน้าคณะเหรอ ไอ้เนรคุง ข้าวแดงแกงร้องที่เขาลกกระบางมึงมามึงพูดจางี้ได้ยังไง กูอยู่กับมังกรเนี่ยสี่ปีห้าปี
เออเรื่องห้า
ถามกูจะคำว่ากูเหนื่อยหรือเปล่า เฮีย มึงเพิ่งมาเฮียบนเหนื่อยอ่ะ กูไอ้เหี้ย
กู
เหี้ย
บางทีอ่ะกูตัวเดียวเลยอีเหี้ยไม่ได้รางวัลแม่งก็ไม่เล่นเลย มึงเห็นใจกูบ้างดิ ไอ้เหี้ย
เออ อัวขอโทษ
ไอ้เหี้ย
อัว อัวขอโทษ
เหี้ยดีอีกตัวไม่มาอีเหี้ยนะแม่งตลกรู้มากเล่นรอจังหวะ กูก็ต้องสาดไปสาดไอ้เหี้ยกูบางทีกูก็ไม่หากูก็ท้อนะไอ้สัส
อัว อัวขอโทษ
ไอ้เจ้าปูจี้ปมกูไอ้เหี้ยเลยนะก่อน
กูไม่ได้ปลูก
มึงอะเหี้ยจุดประกาย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ ฟ้องเหี้ยอะไร มึงฟ้องให้เพื่อนกูเสียใจ
เดี๋ยวมึงดูเรียกวิญญาณนะ
เออ
อ่ะของของเขาเลย <laughs> ของเขาเลยไม่ต้องไปช่วยเลยปล่อยเขาเดียวๆเลยอ่ะ
ขอลงตีในพิธีด้วยครับ
ได้ยินไหมว่าปล่อยเรียวๆเลย ไม่มีใครในคณะที่ทำให้เขาไว้วางใจ พอไม่หาก็มาตกที่กู มึงคอยลูกูนับจากนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวขอคนเดียวเลยไม่ต้องยุ่งเลยขอคนเดียวเลย
เออ
สิวกุยตัวตา หุยลาตีกุย หุยลาตุกุยตมาหา หุยสีกาลาทู
หนักกว่าเพลงกูอีก
หุยเกาสีลิตุย หุยเลตุยกโมสีลุยกะเตโท โทไอสานิโทกะ ไอ้ไอ้ไอ้ มาลี่สิ หรืออย่าลุกไปไหนอ่ะหรือลุกไปพิธีก็ไม่สำเร็จอ่ะ
เออ เร็วๆคุณคะคุณมานั่งนะคะเดี๋ยวพิธีมันไม่สำเร็จนะคะ
หลังนี้
ที่จริงอ่ะต้องเป็นตัวเมือง ตัวเลี้ย
คุณเร็วๆค่ะ
มานั่งเฉยๆสิ
นั่ง
พิธีจะได้เสกไป มโหรี
ร้องอีกแล้ว ขยันร้อง
สิงโตสิงโต หอยสังเซ ฮิโนตะกโซทา
โอ้ท่านสง
หุยทากุยเท เฮติวกันโฮ ไอ้กุยสุยนเป็นโต
อัวก็ร้องไล่เพลงเนี้ย
เอ้านี่ลือก็ร้องไล่เหรอ
ลืมมาล่าง
ให้ตายเถอะพับผ่า เอา
ลืมมานั่ง
ไม่บอกแล้วว่าร้องไล่ เอ้า เชิงตามสบายพิธีนี้เป็นของลือแล้ว
ส่งไทยฟังดี ชิงบังไทยดังไหล
สีตังกุลิโต กูจะจะมีผ่าถุง
รู้มากไอสัตว์ กูนี่โดนทั้งตัว
อย่าอย่าอย่าทำอีกดี
โบน เอาเลย
เป็นไงเจ้าคะได้ไหม
จะเสร็จพิธีแล้วเสร็จพิธีแล้ว
เชี่ย
ใกล้เสร็จหรือยังเจ้าคะ
อันนี้เสกแน่เลย
เจ้าค่ะ
นั่งนี่เลย เสร็จพิธีแล้ว
ฮะ
เสร็จพิธีแล้ว
ไม่เชื่อหรอ
สุดท้ายแล้ว
สู้จริงเราอ่ะ
สุดท้าย
ไม่ได้หรอ
พิธีสุดท้ายแล้วพิธีสุดท้ายแล้ว
พิธีสุขไทย
คุณเจ้าขา
จะมาอีกแล้วอ่ะ
คุยแหละเต้โกย
เร็วๆ
มาอีกแล้วเหรอ
คุยหนาเต้เลย
กูนั่งตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่มีลือก็ไม่เสกนะ
เออ
คุณนั่งที่เจ้าขา
ฮ่า
ลอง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 
ฮ่า สิหวา เก๋าหว่างแพง เสียงเท่งขังโถ พี่โกต่างถอยกุ้ยเหลเสากู ตุยหนาคือสิงเตห้ากุ้งสีลิวิงติงจางโข ให้กุยสั่งทิ้วหิ้วสิงกุยหุยหนาที่หินเจ้าหุย ติ้วถางคือหลุยจู่แท้คิ้วสาวโกตุ้ยธรรมดาเท
ไพ่ถังไทย
ตัง กิ๊กสัง
พุ่งกงคุยแทงจะจะฟองคงฮกคุย
เทตุ
อันนี้คือ
เสกพิธี
เสร็จพิธี
เสร็จยังเจ้าขา
เสกแล้ว
เจ๊กยัง
โอ้ดีมาก
เสกแล้ว
เจ๊กยัง
จริงๆยังไม่เสกลีหรอก
โอ้มีอีกแล้วเหรอเจ้าขา
อยาก อยากเล่นอีกแต่ว่า
เล่นเถอะ
หาขนาดนี้ ปีหน้าต้องมาอีกแน่
เก็บไว้เล่นปีหน้า
เก็บน้ำแรงไว้เล่นปีหน้าดีกว่า
<laughs>
ยังไม่เอา
ไอ้เหี้ย ตลกเหี้ยมีเก็บมุกในสัตว์
ไม่เล่นนะเจ้าขา
ไม่แรงแล้ว
มีแขกเหลือมาไปต้องรับ
ได้เจ้าค่ะ
ไปต้องรับเลย
พิธี
เป็นไงพี่
ไปต้อนรับ
เสกแล้ว
อีควรอีคิดไปต้อนรับ
เสร็จแล้วนะเจ้าขา
เสกแล้ว